ฉันมีความสุข เกินกว่าใคร มีความสวยงดงามกว่าใคร
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่คือรายการสุขและสวยครับรายการที่จะเพิ่มความสุขให้ท่านเรื่อยๆทั้งในแง่ของสุขภาพร่างกายดีและก็จิตใจที่สบาย
อืม มันส่งผลต่อกันไหมครับอาจารย์ เวลามีความสุขแล้วมันจะทำให้ร่างกายเราแข็งแรง ดูดี มีคน
ต้นไปถามลูกน้องพี่สิ ว่าเคยเห็นพี่เจ็บป่วยไข้อ้วกอาเจียนปวดหัวตัวร้อนท้องเสีย
เข้าโรงพยาบาลล่าสุดเมื่อไหร่
นานมากแล้ว <laughs> คือพี่ถ้าเกิดพี่เป็นเนี่ยก็หมายความว่ามันจะโดนโรคภัยไข้เจ็บอย่างรุนแรงเบียดเบียนอย่างเช่นเป็นปอดบวมแล้วก็อะไรอย่างเงี้ยแต่ไอ้ประเภทที่ฮัลโหลวันนี้มาไม่ได้นะปวดท้อง
เอามีเชื้อโรคเลยอืม เจ็บคอ
ฮัลโหลวันนี้มาไม่ได้ท้องเสียอักเสบ
อื
ฮัลโหล
ม
วันนี้ปวดหัวมากเลยฮัลโหลเมื่อคืนอ้วกแตกอย่างเงี้ยพี่ไม่ใช่คนอย่างนี้เลย
อืม นิดนิดหน่อยหน่อยไม่สามารถย่างกรายเข้ามาในร่างกายอาจารย์นะเออต้องเรียกว่าจัดหนักมาเลย
ไม่มีค่ะ ไม่มีจริงๆ อ่าคือพี่เป็นคนที่ดูแลตัวเอง
อืม
แล้วก็ความสุขทางใจ
ครับ
มันส่งผลทำให้เกิดความแข็งแรงทางร่างกาย
เพราะจิตใจดี
ใช่
ร่างกายก็แข็งแรง
อ่าฮะ
อารมณ์ดีร่างกายก็กระปรี้กระเปร่า
ใช่
อืม
อีกอันหนึ่ง
ครับ
ออกกำลังกาย
โอ้ร่างกายจะหลั่งสารอะดรีนาลีนออกมาเออ
ใช่ เมื่อก่อนนะพี่นะใครให้ออกกำลังกายไม่มีเวลา ตอบคำเดียวเลยไม่มีเวลา
อืม อืม
จนกระทั่งเกิดอาการช็อกอะ
อ๋อร่างกายโทรมหนัก
ไปสอนหนังสือที่พัทยานั่งกินข้าวเช้า ฟุบ
น็อกเลย
นอกเลย
เรียกว่าถึงจุดสุดๆแล้วนะน่ะเออ
ใช่ รถจากโรงพยาบาลกรุงเทพพัทยาพามาส่งที่สมิติเวช หมอก็ดูแลรักษากันจนกระทั่งพี่หายจากนั้นมาพี่ออกกำลังกาย
นั่นคือก่อนที่จะออกกำลังกาย
ใช่แล้วก็พอออกกำลังกายพี่ก็เริ่มต้นด้วยการซื้อเครื่องออกกำลังกายราคาถูกๆอ่ะนึกออกไหมพี่เป็นพันนะ
อืมอืมอืมลองก่อนลองก่อน
ยังไม่เป็นหมื่น ก็เริ่มทำตอนนั้นจำได้ สี่นาทีห้านาทีจะเป็นจะตายดู <laughs> ดูไอ้ดิจิทัลที่มันขึ้นอะไรวะยังไม่ห้านาทีอีกแล้ว
จะขาดใจให้ได้
ใช่ พี่ก็ทำได้จากห้าเป็นสิบ สิบ ยี่สิบห้าจนกระทั่งปัจจุบันพี่ออกได้หนึ่งชั่วโมงทุกวันื
อ มแล้วร่างกายแทนที่จะเหนื่อยนะหลังออกกำลังกายกลับสดชื่นใช่ไหมอาจารย์
เสพติดค่ะ
เออ
เสพติดค่ะ
อ่าก็ทำให้เราเป็นคนที่มีอารมณ์ที่ดีได้
แล้วก็มีความสุขค่ะ
แล้วก็ทำให้คนรอบข้างรู้สึกมีความสุขด้วยแต่ถ้าเกิดวันนี้คุณรู้สึกว่ายังไม่สมบูรณ์เท่าที่ควรร่างกายไม่ค่อยแข็งแรงเจ็บออดๆแอดๆแล้วก็ลองฟังบุคคลเหล่านี้อยู่นะครับเขามีประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องของ Operation บิม มาฝากครับ อาการอาการเป็นยังไงครับช่วยเล่าย้อนให้ฟังนิดหนึ่งได้ไหมฮะ
อ๋ออาการ เมื่อปี ห้าสามอะฮะก็ปกติผมก็ตรวจสุขภาพทุกปีนะฮะเมื่อปี ห้าสาม ก็ เอ่อ ตรวจสุขภาพก็ เอ่อทางทางแพทย์บอกว่ามีค่า พี เอส เอ
อืม
คือค่ามะเร็ง ต่อมต่อมลูกหมากนะครับ
ตอนนั้นตอนนั้นมีอาการอะไรถึงไปหาหมอฮะ
ก็ฉี่
ปัสสาวะบ่อย
ปัสสาวะบ่อยแล้วกลางคืนก็ขึ้นมาปัสสาวะบ่อย
ครับ
แล้วก็ฉี่ไม่สุดปัสสาวะไม่สุดนะฮะครับ
คุณหมอบอกว่าทานยา
ครับ
แล้วต้องทำยังไงอีกบ้างฮะ
ก็นัดอีกหกเดือนไปตรวจอีกครั้งหนึ่งครับ
ครับค่าของมันอยู่ที่หกปกติต้องสี่
ก็ ครับ ครับ
อ่ะหกเดือนไปตรวจเป็นยังไงครับ
ก็ค่าสูงขึ้นอีก
มันสูงขึ้นเพราะอะไรฮะ เพราะยาก็กินแล้ว อาจารย์ครับ คือพอทานยาแล้วมันน่าจะลดลงไม่ใช่เหรอฮะ
เอ่อโดยปกติเนี่ยยาที่เขาให้จะเป็นยาที่ไปเอ่อทำให้หลอดเลือด หดตัวหน่อยหนึ่ง
อือหือ
เวลามัน มันจะได้บีบฉี่ออกไปได้ไงครับ
อืมอืมแต่ไม่ใช่การรักษาเหรอฮะ
แต่ว่าแต่ว่ายังไม่ได้ให้ยาพวกที่จะป้องกันต่อมลูกหมากโตหรือว่าให้แล้ว
ให้หรือยังครับ
มันเป็นจะเป็นพวก
อ๋อยังไม่ไม่ไม่ทราบเลยนะตัวอย่าง
ทราบไหมฮะ ไม่ทราบอะไรเลยคุณหมอ
อ๋อค่ะ
ครับ
ให้ทานยาอะไรก็ทานตาม
ทาน
ค่ะ
นั้น
ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะโดยปกติเขาก็จะให้ยาตัวนี้ก่อนค่ะ
อ๋อ อืมได้ถามชื่อยาไหมฮะ
อ๋อไม่ไม่ไม่ได้ถามฮะ
ไม่ได้ถามด้วย
ไม่ได้ถามเลยครับ
นะครับเพราะถ้าถามชื่อยาอาจารย์ยังพอวินิจฉัยได้คร่าวๆนะครับพอจะสันนิษฐานได้
ตอบได้ค่ะ
อ่า ค่ามันสูงขึ้น
ครับใช่ครับ
คุณหมอบอกต้องรักษายังไงต่อไปดีฮะ
ก็ เอ่อขออนุญาตให้เอ่อตรวจตรวจอีกครั้งหนึ่งตรวจเลือดแล้วก็นัดคือถ้าผลออกมายังไม่ดีขึ้นก็จะนัด
อืม
ตัดชิ้นเนื้อ ไปตรวจหา หาผล
เพราะสันนิษฐานว่าจะเป็นโรคร้ายกว่านั้น
ใช่ครับ ผลออกมาก็ปกติครับไม่มีไม่มีเชื้อ
ผล ไม่ได้เป็นเนื้อร้าย
ไม่มีเนื้อร้ายครับ
อ๋อแล้วใครบอกว่าต้องทานบิมดูฮะ
อ๋อตอนนั้นคือก่อนก่อนจะตัดชิ้นเนื้อรอบที่สองนะฮะ
อืม
รอบที่สองผมก็เออขอไปเที่ยวสงกรานต์ก่อนค่อยค่อยกลับมาตัด
อ่าเสร็จแล้วยังไงฮะ
ก็ตัดสินใจเอ่อเมื่อดูแล้วผมก็อืมก็ลองดู นะฮะก็มีมีตัวอย่างซึ่งเป็นคล้ายคล้ายเหมือนกับผม
อ๋อ
นะครับก็เมื่อวันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาถ้าจำไม่ผิดนะฮะ
ครับครับ
ก็มาสมัครแล้วซื้อเลย
ลองทานดูเลย
ทานเลยก็สองเม็ด ใหม่ๆผมทานสาม เอ่อสองเม็ดสามสามเวลา
สองเม็ดสามเวลา
ครับเช้ากลางวันแล้วก็ก่อนนอน
สองเม็ดเลยนะฮะ
สองเม็ดนะฮะ
เออเออ
วันละหกเม็ดหกแคปซูล
กะว่าเอาให้อยู่เลย
ก็ทานมาสามเดือน วัดกันเลยฮะก็ไปตรวจอีกครั้งหนึ่ง ค่ามันลดลงเหลือสี่กว่า
คือต่อมลูกหมากโตเนี่ยเวลามันโตมันก็จะไปเบียดท่อปัสสาวะใช่ไหมครับมันก็เลยทำให้ฉี่ขัดนะครับ
ครับ อืม
ถ้าฉี่ขัดบ่อยๆฉี่ไม่สุดมันก็มีการหมักหมมพอหมักหมมก็จะติดเชื้อ พอติดเชื้อก็เกิดอาการเกิดอาการอักเสบ
อืม อักเสบ
อักเสบนานๆมันก็จะไปสิ่งที่มันแย่กว่า
อ๋อ
นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อมีอาการฉี่ขัดเราต้องทำให้มันฉี่ฉี่สุด
ให้มันคล่อง
ให้คล่องนะครับให้คล่องทันที
อ่า
ผมเชื่อว่า ทันทีที่คุณกินแคปซูล อาการฉี่ขัดมันจะลดลงเยอะเลย
ใช่ครับใช่ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นข้อมูลแรกนะครับ
อืม
ใครที่มีอาการฉี่ขัด วันละสองแคปซูลก็พอ
มีปัสสาวะขัดไม่ว่าจะสาเหตุอะไรก็ตามเถอะ
ครับ ก็นับหนึ่งถึงห้าสิบไม่หยุดเลย
อืม
อืมคือหมายไม่ใช่ <laughs> มันไปได้ไปได้สบาย
ก็คือคล่อง
คล่องครับ
คล่องตัวนั่นเอง
เพราะนั้นก็ก็อาการก็จะทุเลาลงค่อนข้างจะรวดเร็วนะครับเพราะว่า
ครับครับ
ผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยมีลักษณะของการขับปัสสาวะเล็กน้อยที่ฝรั่งเรียกว่าไดยูเรติกนะฮะ
อืม
ใช่ไหมอาจารย์เออรู้พอรู้ใช่ไหม
มันมาจากอะไรครับอาจารย์ตัวนี้
ก็เป็นแคปซูลสิ่งที่เราใส่เข้าไปในแคปซูลคุณสมบัติในเชิงในเชิง
อ่าฮะ เคมี
เภสัชของมัน
อ่าฮะ
นะฮะว่ามันสามารถจะช่วยขับปัสสาวะได้
ครับ
เพราะฉะนั้นมันก็จะฉี่สุดแล้วก็มันจะไม่มีการหมักหมม
อืม
อาการอักเสบก็จะลดลงถ้ามีอาการอักเสบอยู่เล็กน้อยนะครับ
ครับ อือฮึ
แต่ถ้าอักเสบเยอะ ต้องใช้อีกตัวหนึ่ง
หลังจากรับประทาน หกเม็ด
ครับสามเดือนครับใช่
สามเดือน เข้าเกณฑ์ปกติปุ๊บ
ดีใจครับ
มั่นใจเลยเลยฮะ
ดีใจครับ
อืม
กลางคืนไม่ต้องขึ้นมาฉี่
ไม่ต้องลุกขึ้นมาฉี่ด้วยเออ
แล้วก็ฉี่สบายมากเลย
มะเร็งก็ไม่เป็นแน่นอน
ครับ
ไม่กังวลอะไรแล้ว
ครับใช่ครับ
นะครับก็ดูแลสุขภาพต่อไปนะครับมีโรคข้างเคียงอะไรไหมฮะมีอาการ
อ๋อไม่มีครับผมไม่มี
ไม่มีอะไรเลยนะฮะ
ครับไม่มีฮะ
ก็ถือว่าสุขภาพแข็งแรง
ครับ
ครับผมขอบคุณมากครับคุณชันชัยครับ